ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาใช้แปรงหวีปัดผมกัน จะใช้แปรงหวีปัดผม ปลดล็อกไปตรงนี้ก่อนครับ ทำการปัดเส้นผมออกแบบนี้ ปัดเส้นผมออกทุกชิ้นส่วน นำใบมีดโกนประกอบเข้าที่เดิม ลำดับต่อมาตามด้วยมีดโกนผมแบบนี้ ก็จะปัดเส้นผมออกไปทุกชิ้นส่วนแบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ